อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูพาทุกคนมาอยู่ที่ต้นแฝกนะคะ มาหากาแฟกินกันค่ะ นี่วิวเขาก็สวยนะคะทุกคน ขาลงมาจากสุดแผ่นดินเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะบรรยากาศ ตอนเช้าๆจะดีมากๆเลยนะคะทุกคน ตอนเช้าๆจะไม่ร้อนอันนี้ก็บ่าย จะบ่ายสองบ่ายโมงครึ่ง บรรยากาศ ต้นแฝก ราคาเมนูนะคะ ร้อนห้าสิบเย็นหกสิบปั่นเจ็ดสิบ ไม่มี temperature ไม่ไม่ขึ้นนะ temperature ไม่ขึ้น What you want to เมนู ค่ะ เท่าไหร่คะ Three hundred ninety เป็นธงแดงวะนะ ของเล่ไหมลาเต้ปั่น อันนี้ของใครไทยที อ่า น้ำ
ช็อกโกแลตปั่นสอง
อืม yeah yeah นี่ยูเอ็นดีนะ น้ำน้ำ
ข้างนอก
โอเค
นะครับอันนี้ทิชชู่ครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปนั่งใต้ต้นไม้กันนะคะ บรรยากาศหน้าร้านต้นแฝกนะคะ
ลาโกลาลา
ถอดรองเท้าได้เลยนะคะ
รายได้ไม่ธรรมดานี่เนี่ยขายกาแฟกาแฟ ดูเราวันหนึ่งวันหนึ่งน่าจะเยอะนะเนี่ย
เนี่ย
หลายหมื่นเนี่ย ธุรกิจเหมือนไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย แต่ว่าเขาทำร้านให้แบบ อ่ามันน่าเข้าน่านั่งเป็นธรรมชาติอะ
ดีน่าได้ ดีน่าได้
ใจบุญไม่แพ้ก็บอกอยู่ก็ใจบุญขยับผมมีหน้า
อ่าดีน่าเตือน แต่ นี่นะคะก็ เป็นบรรยากาศของต้นแฝกนะคะ ร้านกาแฟนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้หนูก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย